ยาวเลย <laughs> พาอาจารย์มาเที่ยวชม สะพาน <laughs> ตรงข้างหน้าโน่นที่จะไปเด้อทางขวามืออาจารย์ จะไปทางดูบัว ขวามือ ไปดูบัว ขวามือ ไปดูบัว ส่วนซ้ายมือก็จะเป็นแถวไปวัดลาน อันนี้คือเป็นช่วง สะพานที่เขาทำ ข้ามข้ามแม่น้ำท่าจีนฮะสะพานเนี้ย นะครับยกยกระดับข้ามแม่น้ำท่าจีนตรงข้างล่าง ก็จะมีถนนทางลอด นะครับข้างล่าง นะ ก็ถือว่า เลิกยามยามดีที่มีโอกาสได้ ขึ้นมาปั่นสำรวจนะครับ ขึ้นมาปั่นสำรวจ หรือว่าเพื่อนนักปั่นท่านใดที่สนใจอยากจะ ขึ้นมาปั่นก็ได้นะครับไม่มีปัญหาครับแต่ว่าแนะนำให้เป็น จักรยาน เสือภูเขา นะฮะตรงนู้นเป็นถนนใช่ไหมถนนที่รถวิ่งอยู่นั่นนะ ตรงนู้นน่ะนั่นนะครับ ถนนที่รถวิ่งอยู่ตรงนู้นจะไปตรง ไอ้เนี่ย ไปดูบัวเนี่ยครับ ที่เป็นทางแยกที่ปั่นจักรยานกันที่นัก นักปั่นจักรยานกันหลายๆคนจะมาปั่นเนี่ยเห็นว่าถนนเนี่ย ที่ไปทางดูบัว ออกไปทางโน้นถนนสวยเห็นนะครับนั่นนะครับ ไปที่ดูบัวก็ตรงโน้นอ่ะที่ดูบัว ก็ยังเป็นคลอง เป็นคลองอยู่ ตรงนี้ก็จะมีคนมามาดึงมา มาเดินออกกำลังกายวิ่งมีตกปลาด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูเขาตกปลาไม่รู้ตกหรือเปล่าไม่รู้ ก็ตกปลา เนี่ยครับ
เฮ้ยนั่นมันใช่วัดลานนะวัดอะไรนั่นน่ะ
<laughs> ไอ้นั่นไม่ใช่วัดไอ้นั่นเป็นบ้านคน ที่มองเห็นเป็นบ้านคน บ้านทรงไทยไง ที่สวยๆบ้านทรงไทย บ้านทรงไทยที่สวยๆอ่ะ ไม่ใช่วัด ไม่ใช่วัด นะครับ อันนี้ก็ได้โอกาส โอ้ยถนนสวยบรรยากาศสวย ครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งกลับนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งทั้งไป ฝั่งนี้ฝั่งกลับแต่ว่าตอนเนี้ยพวกแรงงานก็ ขึ้นมาได้แล้วก็มันไม่มีรถเขาก็ยังอันนี้อยู่ก็ถือว่าโชคดี มีโอกาสก็เชิญชวนนะครับ มา ปั่นจักรยานชม เนี่ยครับเป็นแม่น้ำแล้ว เป็นแม่น้ำท่าจีนแล้วครับตรงเนี้ยครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับนี่คือแม่น้ำท่าจีนให้ดูฮะเนี่ย แม่น้ำท่าจีนแล้วตรงเนี้ยครับเนี่ย ไปทางโน้นนู่นแหละครับไปแม่น้ำท่าจีนไปออกนู่นแหละ ตลาดน้ำลำพญาไปทางโน้นนะครับแม่น้ำท่าจีน อ่าตรงนี้ก็จะไปฝั่งทาง อาจารย์เราจอดตรงนี้ถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวจอดก่อน เนี่ยครับไปฝั่งทางโน้นนะครับ ก็จะไปออกโน่นแหละออกทะเลโน่นแหละไปทางวัดลานออกทางนครชัยศรี ไปทางโน้นแหละฮะให้ดูครับเนี่ยครับ ดูตอหม้อเดี๋ยวเห็นไหมฮะ ตอหม้อเบิ่มเลย เนี่ยครับ ตอหม้อเขาเบิ่มเลยให้ดูนี่คือแม่น้ำนะครับ แม่น้ำ ท่าจีนที่เขาทำ สวย นะครับเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศถ่ายรูป กับท่านอาจารย์อาจารย์ตั้งตรงนี้แหละ เดี๋ยวถ่ายรูปสักภาพหนึ่งฮะ วันนี้มากับท่านอาจารย์สองคันเดี๋ยวนะเอาภาพบรรยากาศ ถ่ายกว้างๆกัน บรรยากาศท่านอาจารย์เรา ให้ดูมุมกว้างๆก่อน ครับ โอเค เดี๋ยวต้องใช้กล้องอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวตรงเนี้ย ขอ เซฟตรงนี้จบไปก่อนนะครับ